เข้าสู่เดือนมิถุนาคุณหรือเดือน Pride Month ถ้าผมพูดอย่างนี้คุณรู้จักไหม Pride Month คืออะไร Pride Month เนี่ยคือเดือนของกลุ่ม แอล จี บี ที เลย ซึ่งน้องๆกลุ่มนี้จะรู้ดีอยู่แล้วมันคือเดือนอะไร มันคือเดือนความหลากหลายทางเพศ ที่แบบร้านรวงต่างๆเนี่ยเขาจะขึ้นธงสีรุ้งคุณเพื่อบอกถึงว่าเนี่ยมันเป็นเดือนความหลากหลายทางเพศนะ น้องๆออกมาเดินพาเหรดออกมาเดินขบวนมี drag มี queen แต่งตัวแบบอลังจัดเต็มเลยคุณ แต่ทั้งเนี้ยเราอาจจะไม่ได้เห็นบ่อยในเมืองไทย เราอาจจะไปเห็นในเมืองนอกของกลุ่มอเมริกาเบลเยียม สเปน อะไรพวกนี้บราซิล แต่ก็มีกลุ่มน้องๆ แอล จี บี ที เนี่ยแหละ คือความหลากหลายทางเพศเนี่ยเขาออกมาเรียกร้องความเท่าเทียมกันคุณเฉพาะเดือนนี้นะเขาเรียกเดือน Pride Month เรียกร้องความเท่าเทียมกันทางเพศการเหยียดเพศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เราก็เปิดรับกันบ้านเราทุกวันเนี้ยเปิดรับทางเลือกเพศอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายผู้ชายเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นอะไรก็ทุกคนก็มีความเท่าเทียมกัน ผมพูดอย่างนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณเดือน Pride Month เนี่ยมันไม่ได้เป็นการแค่เรียกร้องอย่างเดียวนะเขาทำเพื่อเนี่ยเพื่อระลึกถึงการจราจรที่สโตนวอลคุณนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากตำรวจเนี่ยเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง เนี่ยตำรวจอเมริกาเนี่ยเขาได้ไปตรวจผับแห่งหนึ่งคุณนะครับ ก็ไปตรวจเนี่ยแล้วก็ไปเจอกลุ่ม แอล จี บี ที เนี่ยแหละ ก็เกิดการปะทะกัน แล้วก็เกิดการจราจรเนี่ยเกิดการเรียกร้องนานถึง หก วันนะครับ เรียกร้องความเท่าเทียมกันตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของ Pride Month แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข่าวนี้ก็ไม่มีอะไร เอามาเล่าสู่กันฟังว่าเนี่ยเดือนนี้มันครบมันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่ผมจะพูดคือความเท่าเทียมกันคุณ ความเท่าเทียมกันทางเพศอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับข่าวแล้วนะ คือจะบอกว่าต่อให้คุณจะเลือกเป็นเพศไหนก็แล้วแต่ ทุกคนเนี่ยมีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันทุกคนเลย มันไม่จำเป็นว่าเขาเป็นอย่างนั้นเราจะต้องรังเกียจเขานะ แล้วใครที่รังเกียจอ่ะผมบอกอย่างนี้ว่าลองเปิดใจดู ความคิดสร้างสรรค์คุณก็จะเจอในกลุ่มนี้แหละนะ คุณต้องลองดูอ่ะ คุณต้องลองรู้จักดู ผมว่าเชื่อใครว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ยคงมีเพื่อนเป็นกลุ่มนี้กลุ่ม แอล จี บี ที เนี่ยนะความหลากหลายทางเพศเนี่ย เพราะฉะนั้นคุณจะรู้ถึงความเป็นเพื่อนอ่าความเป็นเพื่อนมันไม่ได้จำกัดเพศ มันไม่ได้จำกัดอายุ เพราะฉะนั้นคุณลองเปิดรับดู เปิดรับดูนะฮะว่าความเท่าเทียมกันทางเพศมันเป็นยังไง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็อยากจะบอกให้เข้าใจน้องๆว่า ถ้าน้องๆเนี่ยเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที เนี่ยหรือแบบเป็นเพศที่สามอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ลูกเป็นเถอะไม่ต้องไปห้ามเขาหรอก เพราะต่อให้คุณห้าม คุณห้ามในบ้าน คุณห้ามได้ แต่ถ้าออกนอกบ้านคุณห้ามไม่ได้นะ แล้วนั่นมันคือความสุขของลูกคุณนะคุณแค่มีหน้าที่สอนให้เขาเป็นคนดี มีความรับผิดชอบต่อสังคม เท่านั้นผมว่าน่าจะเพียงพอแล้วครับ ขอบคุณครับ
พัมพะระดำพัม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 พะดำพัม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 พะระดำพัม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 พะระดำพัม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  ไปได้แล้วมั้งเจ็บกกลิ้งไปหมดแล้ว